เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ หลังนี้สวยสภาพดีพร้อมอยู่ได้เลย บ้านสวยๆแบบนี้นะครับ ยกพื้นด้วยใต้ถุนสูง เป็นบ้าน สอง ชั้น สี่ ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับแขก หนึ่ง ห้องครัว จอดรถได้ สอง คันนะครับ กับพื้นที่กว้างขวางถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางวา บรรยากาศดีเงียบสงบครับ แปลงนี้ขายต่ำกว่าราคาประเมินด้วยนะครับ ธนาคารประเมินได้ สองล้านสองแสนกว่าเลยนะครับ แต่เจ้าของขายเพียง หนึ่งล้านเก้าแสนบาทเท่านั้นเอง เครดิตดีมีเงินเหลือแน่นอนนะครับ แปลงนี้ ตัวบ้านก็ยังสภาพดีเหมือนใหม่ มีพื้นที่ไว้จัดสวนปลูกต้นไม้ ทำศาลานั่งเล่นได้สบายๆ บรรยากาศดีใกล้ชิดธรรมชาติ ยังมีของแถมอีกเพียบเลยครับ แอร์สี่ตัวครับ ถังเก็บน้ำ ปั๊มน้ำ ศาลานั่งเล่นก็แถมมาให้ด้วย ถนนด้านหน้าครับ ร่มรื่น การเดินทางสะดวกสบาย ถนนเรียบไม่เป็นหลุมไม่เป็นบ่อ ท่านใดสนใจไปดูกันก่อนได้นะครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้เลย เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ พิกัดแปลงนี้อยู่จังหวัดนครราชสีมาครับ ห่างจากตัวอำเภอปักธงชัย ห้า กิโลเมตรเท่านั้นเอง บ้านสวยๆสภาพดีพร้อมอยู่ หนึ่งล้านเก้าแสนบาทนะครับ ประเมินได้ สอง ล้านกว่า ขายแค่ หนึ่งล้านเก้าแสนบาท คุ้มๆครับ ตัวบ้านยังสวยเหมือนใหม่ สนใจใส่ตรงเข้าไปได้ครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ